สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้หน่อยนะครับมีข่าวออกมาครับว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยไม่ปลื้มลาปอร์ต้านะครับอยากให้เลิกพูดเรื่องการคัมแบ็กได้แล้วนะครับไม่อยากให้พูดเยอะ เลโอเนลเมสซี่ครับและคุณพ่อของเขาเนี่ยเริ่มไม่พอใจครับและต้องการให้โจนลาปอร์ต้านะประธานบาร์เซโลนาเนี่ยเลิกพูดถึงการคัมแบ็กกลับไปเล่นยังถิ่นคัมป์นูได้แล้วนะครับ เมสซี่ครับย้ายมาร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากบาร์เซโลนาเนี่ยมีปัญหาการเงินอย่างหนักครับจนไม่สามารถเซ็นสัญญาใหม่กับซูเปอร์สตาร์อาร์เจนตินได้เลยนะครับ แม้จะย้ายออกมาครบหนึ่งฤดูกาลแล้วครับแต่ลาปอร์ต้าเนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องการคัมแบ็กกลับไปเล่นยังถิ่นคัมป์นูอยู่เรื่อยๆแถมครั้งล่าสุดเนี่ยพูดออกมาในทำนองที่ว่าถ้าวันหนึ่งไอคอนิกของบาร์ซ่าเนี่ยจะย้ายกลับมานะครับจะเกิดขึ้นในรูปแบบไร้ค่าตัวเท่านั้นนะครับ เราเนี่ยอยากให้เมสซี่อยู่ต่อแต่ทำไม่ได้นะเพราะกฎทางการเงินและข้อเสนอจาก เปแอสเช นะฮะถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยมันต้องเป็นแบบไร้ค่าตัวและต้องเข้ากับแผนดำเนินงานของเราด้วยนะครับลาปอร์ต้าพูดไว้นะครับ ด้วยคำพูดเหล่านี้ครับที่ทำให้เมสซี่และพ่อของเขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจและอยากให้เลิกพูดพาดพิงถึงอีกนะครับตามรายงานข่าวจากคาเดนาเซอร์นะครับ รายงานระบุว่าพ่อของเมสซี่เนี่ยเคยโทรหาลาปอร์ต้าครับมาแล้วนะครับในช่วงเดือนมีนาคมเพื่อขอให้เลิกพูดนะครับอ้างอิงถึงลูกชายเขาแต่สุดท้ายเนี่ยลาปอร์ต้าก็ยังออกมาพูดถึงอีกนะครับในสัปดาห์นี้โอ้โหเป็นอะไรที่ เขาไม่ชอบครับพ่อของเมสซี่ก็ออกมาพูดเรื่อยๆว่าอย่าพูดพาดพิงถึงลูกชายเขานะครับแต่ลาปอร์ต้าก็ยังพูดถึงอยู่นะครับว่ายังมีสัญญาต่อกันนะครับที่อยากจะบอกว่าให้เมสซี่เนี่ยย้ายกลับมาเล่นนะครับแต่เมสซี่เนี่ยไม่อยากให้พูดถึงนะครับเพราะมันเป็นอะไรที่มันมันไม่รู้อนาคตนะครับว่าจะกลับหรือไม่กลับครับแต่ลาปอร์ต้าก็พูดถึงอยู่อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็อยากให้เลิกพูดนะครับสำหรับเมสซี่แล้วก็พ่อของเขานะครับทุกคนคิดว่าไงครับก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมจีนะครับในช่วงเช้าแบบนี้นะครับจัดไปหน่อยนะครับ